AWACS หรือที่รู้จักกันในชื่อ Airborne Warning and Control System คือสุดยอดผลงานทางวิศวกรรมการบินและเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน หากเราจะบอกว่าเครื่องบินชนิดนี้เป็นเพียงแค่เครื่องบินที่ติดเรดาร์ก็คงไม่เพียงพอเพราะแท้จริงแล้ว AWACS คือศูนย์บัญชาการบินที่เคลื่อนที่ได้บนท้องฟ้า ติดตั้งด้วยระบบเรดาร์ขั้นสูงที่สามารถตรวจจับพื้นที่ทางอากาศ ทางบกและทางทะเลได้ในรัศมีกว้างใหญ่เกินกว่าที่เรดาร์ภาคพื้นดินจะทำได้ สิ่งที่ทำให้ AWACS โดดเด่นไม่ใช่เพียงการตรวจจับเท่านั้น แต่คือบทบาทในการเป็นดวงตาและหูของกองทัพทั้งหมดขณะที่เครื่องบินรบหรือเครื่องบินทิ้งระเบิดมักเป็นจุดสนใจด้วยความเร็วและอาวุธที่ร้ายแรง AWACS กลับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่ทำให้ทุกการปฏิบัติการราบรื่น มันสามารถตรวจพบภัยคุกคามล่วงหน้า คอยติดตามเครื่องบินข้าศึกขีปนาวุธและแม้กระทั่งเรือรบพร้อมส่งข้อมูลเหล่านี้แบบเรียลไทม์ไปยังผู้บัญชาการและนักบิน เรียกได้ว่า AWACS ไม่ได้แค่เฝ้าดูสนามรบแต่เป็นตัวกำหนดทิศทางของสนามรบเลยทีเดียว ต้นกำเนิดของ AWACS เริ่มขึ้นตั้งแต่ยุคสงครามเย็น ที่ซึ่งการตรวจจับการโจมตีอย่างกระทันหันเป็นสิ่งจำเป็น ต่อมามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นเครื่องบินพิเศษที่เราเห็นในปัจจุบัน AWACS มักดัดแปลงมาจากเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ เช่น Boeing 707 หรือ 767 ที่ติดตั้งจานเรดาร์ทรงกลมขนาดยักษ์บนลำตัวเครื่อง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เฉพาะที่ทำให้ทุกคนจดจำได้ทันที เรดาร์นี้สามารถสแกนได้รอบทิศทางในเวลาเดียวกัน ครอบคลุมระยะทางหลายร้อยกิโลเมตร เปรียบเสมือนกับการยืนอยู่บนยอดเขาแล้วมองเห็นทุกสิ่งรอบตัวได้ไกลสุดสายตา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินที่บินสูง เฮลิคอปเตอร์ที่บินต่ำ หรือแม้แต่มิสไซล์ที่กำลังพุ่งตรงเข้ามา แต่ AWACS ไม่ได้มีเพียงเรดาร์เท่านั้นภายในลำเครื่องยังเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากที่ประจำอยู่ตามสถานีคอมพิวเตอร์ คอยวิเคราะห์ข้อมูลจัดประเภทเป้าหมายว่าเป็นมิตรหรือศัตรู และตัดสินใจเชิงยุทธวิธีแบบรวดเร็ว การตัดสินใจเหล่านี้จะถูกส่งต่อทันทีไปยังนักบิน เครื่องบินรบกองกำลังภาคพื้นดินและแม้แต่กองเรือกลางทะเล AWACS จึงเปรียบเสมือนระบบประสาทส่วนกลางขององค์การรบสมัยใหม่ หากไม่มีมันเครื่องบินรบก็จะกลายเป็นนักล่าในความมืด แต่เมื่อมี AWACS อยู่บนฟ้านักบินก็จะรู้ทันทีว่าจะโจมตีที่ไหน จะหลีกเลี่ยงตรงไหนและจะปฏิบัติการอย่างไรอย่างแม่นยำ เพียงแค่การมี AWACS ก็เป็นการแสดงพลังเชิงยุทธศาสตร์ ศัตรูจะรู้ทันทีว่าการเคลื่อนไหวใดๆของพวกเขาจะถูกจับตามองตั้งแต่ระยะไกล ในสนามรบความรู้คือพลังและ AWACS ก็คือผู้มอบพลังแห่งข้อมูลให้กับกองทัพ จึงไม่น่าแปลกใจที่ทุกครั้งที่เกิดความตึงเครียด เครื่องบินชนิดนี้มักเป็นสิ่งแรกที่ถูกส่งขึ้นฟ้า เพื่อรับรองว่าจะไม่มีการโจมตีที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อมี AWACS 2 ลำทำงานร่วมกันความสามารถในการครอบคลุมพื้นที่และการควบคุมจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด หนึ่งลำอาจมุ่งเน้นการตรวจจับระยะไกล ขณะที่อีกลำทำหน้าที่ควบคุมยุทธวิธีในพื้นที่การรบใกล้ๆการทำงานเช่นนี้ช่วยให้สามารถเฝ้าระวังได้ทั่วถึงโดยไม่มีจุดบอด และยังเป็นการสร้างความมั่นใจว่าหากลำหนึ่งถูกรบกวนหรือติดขัด อีกลำก็ยังทำงานต่อได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ภาพของ AWACS 2 ลำที่จอดเคียงกันจึงไม่ได้เป็นแค่ภาพสวยงาม แต่คือสัญลักษณ์ของพลังการปกป้องที่มั่นคงและไร้ช่องโหว่ AWACS ยังเชื่อมโยงการทำงานเข้ากับทุกเหล่าทัพอย่างไร้รอยต่อ มันสามารถสั่งการฝูงบินรบให้เข้าสกัดเครื่องบินศัตรู พร้อมๆกับแจ้งเตือนระบบป้องกันทางอากาศภาคพื้นดินเกี่ยวกับขีปนาวุธที่กำลังจะเข้ามา และยังประสานงานกับกองเรือรบกลางทะเลได้อีกด้วย บทบาทนี้ทำให้ AWACS ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินหนึ่งลำ แต่เป็นตัวคูณกำลังรบที่เพิ่มประสิทธิภาพของทุกหน่วยในกองทัพ ด้านเทคนิค AWACS ยุคใหม่ใช้เรดาร์แบบ phased array ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าพร้อมกันด้วยความแม่นยำสูง มันสามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนที่ถูกออกแบบมาเพื่อหลบเรดาร์ทั่วไป และยังสามารถตามรอยขีปนาวุธที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียงได้ด้วย ระบบสื่อสารก็ทันสมัยไม่แพ้กัน สามารถเชื่อมต่อแบบเข้ารหัสกับดาวเทียม สถานีภาคพื้นและเครื่องบินพันธมิตรในหลายช่องทางพร้อมกัน ซึ่งในสถานการณ์จริงที่เสี้ยววินาทีอาจตัดสินชะตาการรบ ความเร็วและความแม่นยำนี้คือหัวใจสำคัญ AWACS ยังมีความทนทานสูงสามารถบินปฏิบัติการได้นานกว่า 10 ชั่วโมงต่อเที่ยว และหากได้รับการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ก็สามารถอยู่บนฟ้าได้ตลอดทั้งวันโดยไม่ต้องลงจอด ความสามารถนี้ทำให้มันเป็นดั่งดวงตาที่ไม่เคยหลับ เฝ้ามองท้องฟ้าโดยไม่มีช่วงว่างแม้แต่วินาทีเดียว ในปฏิบัติการร่วมระหว่างประเทศ AWACS ก็ยังมีบทบาทสำคัญในการเป็นศูนย์กลางการประสานงาน มันสามารถทำให้กองทัพจากหลายชาติทำงานร่วมกันได้อย่างมีระบบ ใช้ข้อมูลเดียวกันและรับรู้สถานการณ์ร่วมกันซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการสร้างความเป็นเอกภาพในพันธมิตรระหว่างประเทศ นอกจากนี้ AWACS ยังถูกนำมาใช้ในภารกิจด้านมนุษยธรรม เช่นการจัดการการจราจรทางอากาศในพื้นที่ภัยพิบัติ เพื่อให้การลำเลียงความช่วยเหลือและการกู้ภัยดำเนินไปอย่างปลอดภัยโดยไม่ชนกันหรือล่าช้า สิ่งนี้ตอกย้ำว่า AWACS ไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่เพียงการทำสงคราม แต่ยังสามารถเป็นเครื่องมือเพื่อช่วยเหลือผู้คนได้เช่นกัน ในมุมมองเชิงสัญลักษณ์ AWACS คือภาพลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและศักยภาพการป้องกันประเทศ ทุกครั้งที่ผู้คนเห็นเครื่องบินขนาดใหญ่ที่มีจานเรดาร์อยู่บนลำตัว ต่างก็รับรู้ทันทีว่านี่คือเครื่องบินที่เปรียบเสมือน ยามเฝ้าเวหา ที่คอยปกป้องน่านฟ้าและสร้างความมั่นใจให้กับชาติ ในอนาคต AWACS จะยังพัฒนาต่อไปด้วยการนำปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยวิเคราะห์เป้าหมายและตัดสินใจอย่างรวดเร็ว รวมทั้งการออกแบบใหม่ให้มีคุณสมบัติพรางตัวมากขึ้น และระบบสื่อสารที่สามารถเชื่อมโยงกับอวกาศ โดรนและการป้องกันไซเบอร์ได้อย่างสมบูรณ์ ท้ายที่สุดแล้ว AWACS ไม่ใช่เพียงเครื่องบินหนึ่งลำแต่มันคือผู้พิทักษ์ท้องฟ้า คือผู้วางแผนกลยุทธ์ในสงคราม และเป็นพลังเงียบที่ทำให้กองทัพมีชัยชนะได้จริง เครื่องบินรบอาจเป็นผู้ลงมือโจมตี แต่ AWACS คือผู้มองเห็นทุกสิ่งและกำหนดจังหวะขององค์การโจมตี เมื่อมี AWACS สองลำทำงานร่วมกันความครอบคลุมและความมั่นใจจึงเพิ่มขึ้นอย่างที่ไม่มีใครเทียบได้ และนี่คือเหตุผลที่เครื่องบินตรวจการทางอากาศอย่าง AWACS ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินธรรมดา แต่คือดวงตาแห่งท้องฟ้าที่ทำให้ทุกภารกิจมั่นคง ปลอดภัยและทรงพลังที่สุดสำหรับชาติ การได้เห็นเครื่องบิน AWACS จำนวนสองลำยืนเคียงข้างกันหรือทำงานประสานกัน ไม่ใช่แค่ภาพของเครื่องบินสองลำเท่านั้น แต่มันคือสัญลักษณ์อันทรงพลังของพลังทางการทหาร เทคโนโลยีและความสามัคคีเครื่องบินแต่ละลำเปรียบเสมือนหัวใจที่เต้นอย่างมั่นคง แต่เมื่อมันทำงานร่วมกันสองลำหัวใจเหล่านั้นจะกลายเป็นพลังคู่ที่ประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อปกป้องน่านฟ้าและเพิ่มศักยภาพของกองทัพให้ก้าวข้ามขีดจำกัดที่เคยมีมาก่อน AWACS เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นดวงตาบนท้องฟ้า มันตรวจจับภัยคุกคามได้ไกลกว่าระบบเรดาร์บนพื้นดินหลายเท่า แต่เมื่อมีเครื่องบินสองลำทำงานพร้อมกัน ขอบเขตการครอบคลุมพื้นที่ก็ขยายออกไปอย่างมหาศาล หากเปรียบเทียบให้เข้าใจง่าย AWACS เพียงลำเดียวก็เหมือนกับตะเกียงที่ส่องสว่างทั่วทั้งสนามหญ้า แต่เมื่อตะเกียงสองดวงถูกจุดพร้อมกัน ความสว่างจะทับซ้อนและเพิ่มพูน จนแม้แต่เงามืดเล็กที่สุดก็แทบไม่มีทางซ่อนตัวได้ ศัตรูที่หวังจะแอบเล็ดลอดเข้ามาจึงแทบเป็นไปไม่ได้ เครื่องบิน AWACS สองลำยังสามารถแบ่งภารกิจออกอย่างชัดเจน ลำหนึ่งอาจเน้นตรวจจับระยะไกลเฝ้าระวังท้องฟ้าในวงกว้างขณะที่อีกลำเน้นควบคุมและสั่งการเชิงยุทธวิธีในพื้นที่ที่การสู้รบกำลังดำเนินอยู่ การแบ่งหน้าที่เช่นนี้ช่วยลดภาระการทำงานของแต่ละลำ ทำให้การวิเคราะห์ข้อมูลและการตัดสินใจแม่นยำขึ้นอย่างมาก ในสนามรบที่ข้อมูลเปลี่ยนแปลงทุกวินาที ความเร็วในการตัดสินใจคือความเป็นความตาย และ AWACS สองลำก็มอบสิ่งนี้ให้ได้อย่างเหนือชั้น อีกหนึ่งความสำคัญขององค์การทำงานร่วมกันคือความซ้ำซ้อนที่ปลอดภัย หากมีการรบกวนสัญญาณหรือความบกพร่องใดๆเกิดขึ้นกับเครื่องบินลำหนึ่งอีกลำก็สามารถเข้ามารับช่วงต่อได้ทันที ทำให้โครงข่ายการสื่อสารและการควบคุมยังคงดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่สะดุด นี่คือสิ่งที่ทำให้ศัตรูหมดหวังในการพยายามทำให้ระบบของฝ่ายตรงข้ามล่ม เพราะแม้จะปิดดวงตาหนึ่งลงแต่ยังมีอีกดวงที่จับจ้องอยู่เสมอ ภาพของเครื่องบิน AWACS 2 ลำในพิธีสวนสนามหรือการจัดแสดงเชิงสัญลักษณ์ยังเป็นการส่งสารไปยังทั้งมิตรและศัตรู มันบอกโลกว่าประเทศที่มี AWACS ไม่ได้เพียงแต่ป้องกันน่านฟ้าแต่ยังสามารถควบคุมสนามรบได้จากระดับสูง และเมื่อมีถึงสองลำพร้อมกันสิ่งนั้นก็คือการประกาศถึงความมั่นคง ความเข้มแข็งและความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายที่อาจเกิดขึ้น ในทางจิตวิทยาการเห็นเครื่องบินขนาดใหญ่ติดจานเรดาร์โดมสองลำยืนเคียงกันในสนามบินหรือบนรันเวย์คือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในชาติ ประชาชนจะรู้สึกว่าท้องฟ้าของพวกเขาถูกปกป้องโดยเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดและทรงพลังที่สุด ขณะเดียวกันศัตรูก็จะมองเห็นภาพนี้เป็นการเตือนว่าการแทรกซึมหรือการรุกรานจะถูกตรวจจับและตอบโต้ทันที ไม่ว่าจะมาทางใดก็ตาม เมื่อมองในเชิงปฏิบัติการ AWACS 2 ลำสามารถเชื่อมโยงกับหน่วยรบทางอากาศ ทางบกและทางทะเลได้พร้อมกันลำแรกอาจสื่อสารกับฝูงบินรบที่กำลังเคลื่อนเข้าสกัดเป้าหมาย ส่วนอีกลำเชื่อมต่อกับกองเรือกลางทะเลและกองบัญชาการภาคพื้นดิน ทำให้ทุกหน่วยรบได้รับข้อมูลที่ตรงกันและทันเวลา ระบบเช่นนี้ทำให้ทั้งกองทัพเคลื่อนไหวราวกับเป็นร่างกายเดียวกัน และทุกการโจมตีหรือการป้องกันก็จะสอดประสานอย่างไร้ช่องโหว่ ทางด้านเทคนิคการใช้ AWACS 2 ลำยังช่วยเพิ่มความละเอียดของข้อมูลที่ได้รับ เช่นการตรวจจับเป้าหมายจากสองทิศทางที่แตกต่างกัน จะช่วยยืนยันตำแหน่งความเร็วและทิศทางได้อย่างแม่นยำมากขึ้น หากเครื่องบินรบฝ่ายศัตรูพยายามใช้เทคนิคพรางตัวหรือเปลี่ยนเส้นทางบินเพื่อหลบหลีก การตรวจจับจากสองแหล่งพร้อมกันย่อมทำให้ความพยายามเหล่านั้นล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ในแง่การวางยุทธศาสตร์ระยะยาวการมี AWACS 2 ลำยังหมายถึงความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการ ประเทศสามารถส่งลำหนึ่งไปทำหน้าที่เฝ้าระวังแนวชายแดน ขณะที่อีกลำดูแลเส้นทางทะเลหรือพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่อยู่ไกลออกไป สิ่งนี้ทำให้การป้องกันประเทศมีมิติที่กว้างขวาง ครอบคลุมทั้งหลายทิศทางโดยไม่ทิ้งพื้นที่ว่าง นอกจากนี้ AWACS 2 ลำยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือในระดับนานาชาติได้เช่นกัน ในปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรการใช้ AWACS 2 ลำทำงานคู่ขนานสามารถเชื่อมโยงข้อมูลและส่งต่อข่าวกรองได้อย่างต่อเนื่อง กองทัพจากหลายประเทศจึงสามารถปฏิบัติการร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่มีความสับสน ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญต่อความสำเร็จของพันธมิตรทางทหาร ในอีกมุมหนึ่ง AWACS 2 ลำยังสร้างภาพลักษณ์ที่ทรงพลังทางการเมือง เครื่องบินเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการและความพร้อมของประเทศที่ครอบครอง การนำเครื่องบินออกแสดงต่อสาธารณะหรือในเวทีระหว่างประเทศจึงไม่ต่างจากการยืนยันว่าเรามีศักยภาพที่จะปกป้องตนเองและพร้อมจะร่วมมือในระดับโลก เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าไปในอนาคต AWACS 2 ลำจะสามารถผสานการทำงานกับระบบใหม่ๆได้อย่างไร้รอยต่อไม่ว่าจะเป็นโดรนลาดตระเวนดาวเทียมสื่อสารหรือระบบปัญญาประดิษฐ์ที่จะช่วยวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลให้ทันต่อสถานการณ์ การมีสองลำจึงไม่ใช่เพียงการเพิ่มจำนวน แต่คือการเพิ่มศักยภาพของทั้งเครือข่ายการป้องกันประเทศไปอีกหลายขั้น ท้ายที่สุดแล้วเครื่องบิน AWACS 2 ลำไม่ได้เป็นเพียงภาพของโลหะ เครื่องยนต์และจานเรดาร์เท่านั้นแต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังและความมั่นคง มันแสดงถึงความพร้อมของกองทัพความเชื่อมั่นของประชาชนและความน่าเกรงขามต่อสายตาศัตรู สองลำที่ยืนเคียงกันคือสองดวงตาที่ไม่เคยหลับ และสองหัวใจที่เต้นประสานกันเพื่อปกป้องน่านฟ้าอย่างไม่มีวันหยุดพัก และนี่คือเหตุผลที่การปรากฏตัวของ AWACS 2 ลำพร้อมกันจึงไม่ใช่เพียงการจัดแสดงทางทหาร แต่คือการประกาศต่อโลกว่าประเทศชาติที่ครอบครองมันคือผู้ที่มีทั้งพลัง ความพร้อมและความสามัคคีในการเฝ้าระวังและปกป้องอย่างแท้จริง